สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอาจจะมาสอนแต่งหน้าแบบ day to night look นะคะ ก็คือแต่งตอนกลางวันสวยๆค่ะ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยไปต่อตอนกลางคืนได้เลย อุ้ยใครโผล่มา โอเคมาเริ่มที่สกินแคร์นะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ อย่างแรกที่อาจจะลงเป็น moisturizing tonic treatment ของ The Face Shop นะคะ อันนี้เป็นสูตร anti aging ด้วย ตัวนี้ก็จะเหมือนใช้โทนเนอร์นะคะ แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยจะเหนียวกว่านิดนึง ตัวถัดไปนะคะจะเป็นเซรั่มค่ะ ก็เป็นสูตรเดียวกันเลยนะ อันนี้ชื่อ Water Drop Anti-Aging Moisturizing Serum ค่ะ เวลาเราลงสกินแคร์เนี่ย เราจะลงจากที่เหลวสุดไปครีมสุดนะคะ เพราะงั้นขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นครีมค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะช่วยเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ชะลอวัยด้วยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบเนื้อเจล เวลาใช้ก็นวดเสร็จแล้วก็กดๆให้ซึมเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แอร์จะเริ่มต้นด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวนี้คือ The Face Shop Easy Cover Stick Concealer นะคะ อันนี้แอร์ใช้เบอร์ V201 นะคะ ก็ลงไปใต้ตานะคะ ตรงมุมจมูกด้านล่างค่ะ สันจมูก แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ย ลงคอนซีลเลอร์ไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวเราลง cushion ทับค่ะ วันนี้เนี่ยแอร์มี cushion ทั้งหมด 2 ตัวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น Ultra Moist นะ เหมาะกับผิวแห้งหรือผิวผสม จะไม่เหมาะกับผิวมัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเน้นปกปิดค่ะ intense cover นะคะ จะเหมาะกับทุกสภาพผิว ส่วนคนที่ผิวมันเนี่ยก็จะมีสูตรสำหรับสาวผิวมันนะคะ แต่ว่าแอร์เนี่ยเป็นคนผิวแห้งก็เลยเดี๋ยวจะลอง 2 สูตรนี้ให้ดูนะ สำหรับตัวแรกที่แอร์ลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ ตัวนี้ CC Ultra Moist Cushion นะคะ ตัวนี้ก็มีกันแดด SPF 50 ด้วย อันนี้จะเหมาะสำหรับผิวแห้งกับผิวผสมนะคะ จะไม่เหมาะกับคนผิวมัน ตัวนี้แอร์รู้สึกว่า texture เขาจะค่อนข้างเหลวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปกปิดมาก แต่ว่าจะดูหน้าวาวแล้วก็ขาวขึ้นประมาณ 1 ระดับสำหรับคนผิวมันเนี่ยจะมีเป็น Oil Control Water Cushion นะคะ จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่แอร์ไม่ได้โชว์ให้ดูวันนี้ ส่วนข้างนี้นะคะที่แอร์กำลังลงให้ดูอยู่นะ อันนี้เป็น CC Cushion Intense Cover นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นปกปิดนะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย ผิวมันใช้ได้ ผิวแห้งใช้ได้ ผิวผสมใช้ได้ค่ะ ตัวนี้จะรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้หนาเตอะนะ แต่ว่าจะรู้สึกว่าเนื้อเขาแน่นกว่าตัวแรกที่แอร์ลงไปนะคะ แต่ว่าใต้ตาแอร์เนี่ยชัดเจนเลยว่าปกปิดได้มากกว่า ร่องแก้มก็ช่วยได้มากกว่า แต่ว่าเดี๋ยววันนี้แอร์จะลบฝั่ง intense cover ออกนะคะ เพราะว่าอยากได้หน้าที่บางเบาแต่งได้ทุกวันนะคะ ก็ลงลบแล้วก็ลงใหม่นะคะ เป็น CC Ultra Moist Cushion นะคะ ส่วนสูตร Intense Cover นะคะ เดี๋ยวแอร์ไว้ใช้เวลาไปออกงานหรือว่าวันไหนที่มีรอยให้ปกปิดเยอะๆดีกว่าสำหรับเพื่อนๆอยากใช้เป็นสูตรไหนก็ลองเลือกใช้ให้เหมาะกับผิวตัวเองค่ะ มีรอยเยอะก็เลือก intense cover ผิวมันก็จะมีตัว oil control นะคะ ผิวแห้งก็เลือกใช้แบบแอร์ได้เลย ultra moist ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะเซตตัว cushion ที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ ด้วยแป้งฝุ่นค่ะ อันนี้คือ Bare Skin Mineral Cover Powder ค่ะ ก็ลงให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้เครื่องสำอางอยู่ทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเซตตัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เอาเข้าไป ต่อไปเป็น blush on แบบครีมนะคะ จริงๆ blush on แบบครีมเนี่ย ถ้าเกิดว่าลงก่อนลงแป้งเนี่ยค่ะ ก็ยังไงไม่เป็นคราบอยู่แล้ว แต่บางยี่ห้อเนี่ยก็สามารถลงทับแป้งไปได้แล้วไม่เป็นคราบนะคะ เช่นตัวนี้แบบลงแล้วไม่เป็นคราบ โอเคมากๆ แล้วเราก็ลงแป้งฝุ่นทับไปนะคะ ตัวนี้ Soft Cream Blusher นะคะ เบอร์ 1ได้เวลาเขียนคิ้วค่ะ Brow Master Eyebrow Kit นะคะ อันนี้แอร์ใช้เบอร์ 01 Beige Brown นะคะ ก็จะมีสีอ่อนกับสีเข้ม แอร์จะเริ่มจากใช้สีอ่อนเขียนโครงคิ้วนะคะ แล้วก็ระบายให้เต็มนะคะ สีอ่อนเนี่ยสามารถใช้ shading จมูกได้ด้วยนะคะ ก็จัดไปอย่าให้เสีย เสร็จแล้วใช้สีเข้มนะคะ เติมบริเวณหางคิ้วที่แอร์มีขนคิ้วน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ตรงหัวคิ้วจะมีบางส่วนที่ขนคิ้วน้อยมาก ก็เติมให้ดูเสมอกันนะคะ จะได้ดูเหมือนเป็นคนคิ้วดกนั่นเอง shading จมูกก็เสร็จแล้วด้วย หลังจากนั้นนะคะจะใช้ palette ที่คลาสสิกมากๆนะคะ เป็นสีแบบ earth tone นะคะ ก็อันนี้ชื่อ Face It Styling Triple Eyes นะคะ ของ The Face Shop ก็จะมี 3 สี ขั้นแรกใช้สีมุกลงทั่วเปลือกตาแบบเมื่อกี้ แล้วก็ใช้สีตรงกลางนะคะ เป็นแบบกึ่งๆน้ำตาลอ่อนๆเลยค่ะ มุกๆ ลงทับไปนะคะ เว้นหัวตาไว้นิดหนึ่ง แล้วก็ลงใต้ตาประมาณครึ่งตาล่างแบบนี้ค่ะ ใช้สีเข้มนะคะ ลงเป็นเหมือน liner ตรงหางตาเบาๆนะคะ เฉพาะด้านบน แล้วเวลามีผงอายแชโดว์สีเข้มตกลงมาบนแก้มเราเนี่ย ให้เอาแปรงปัดออกนะคะ อย่าเอานิ้วลูบ อย่าเอานิ้วเช็ด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปื้น เสร็จแล้วเขียนอายไลเนอร์ค่ะ อันนี้ Ink Graphy นะคะ ของ The Face Shop เหมือนกัน แปรงนิ่มมาก ขอบอกเขียนง่ายมาก อาจจะเขียนเป็นแบบหางกุดนะ ไม่ได้ชี้ลงหรือชี้ขึ้นนะ เอาแค่แบบพอสวยๆ เส้นอายไลเนอร์นี่อย่าบางเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะดูแบบหน้าจืด โอเค ดัดขนตาปัดมาสคาร่าค่ะ อันนี้ The Face Shop Freshian Volumizing Mascara นะคะ ก็ลองปัดให้ดูทั้งบนและล่างนะคะ อันนี้ปัดรอบแรกก็ธรรมดานะ แต่ว่าพอปัดรอบสอง เด้งและขนตาเด้งเลยนะคะ ต้องปัดประมาณสัก2รอบกำลังดีเลย ดูโหดโหดอยู่โหดอยู่ วับ ปัดสองข้างแล้วมันมาเองอะเขาเปล่านะ <laughs> มาปัดแก้มด้วยแบบฝุ่นกันอีกสักรอบนะคะ ลงแบบครีมไปแล้วเนี่ย แล้วลงแบบฝุ่นด้วยจะทำให้แก้มเนี่ยอยู่นานแทบไม่ต้องเติมเลยนะคะ อันนี้ Single Blush นะคะ สี PK02 นะคะ
We'll never forget this moment.
ส่วนลิปวันนี้นะคะ แอร์ลงลิปมันแล้วก็ใช้อันนี้เลย Aqua Proof Marker Tint นะคะของ The Face Shop เนี่ยแหละ เบอร์ 01 สีเชอรี่นะคะ ลงเป็น tint ด้านในค่ะ ดูแบบระเรื่อระเรื่อสวยงาม เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Day Look นะคะ ก็สามารถออกไปทำงาน ไปเดินห้างชิลๆอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ไม่เยอะเกินไปแต่ไม่โทรมแล้วก็สวยค่ะ เฮ้อไม่มีคนชมเราชมตัวเองได้ค่ะ โอเคค่ะ มาถึง night look แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากนะคะ ลงสีเข้มนะคะ คัดเบ้าไปเลยนะ ลงไปตรงเปลือกตาบน แล้วก็หางตาล่างแบบนี้ เพิ่มมิติแล้วก็ความเข้มข้นนะคะ ให้กับดวงตา หลังจากนั้นนะคะแอลจะใช้ glitter eyeshadow นะคะ เสร็จแล้วพ่น <laughs> เฮ้ยพรมน้ำแร่นะคะ ลงไปนะคะ จะได้ติดกับดวงตามากขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น eyeshadow ที่มีความวิ้งสูงมากนะคะ The Face Shop Single Shadow Glitter นะคะ อันนี้สี BE01 แอร์ลงทั่วเปลือกตาบนนะคะ แล้วก็หัวตาไล่ลงมาด้านล่างด้วยบริเวณหัวตานะคะ ดูความต่าง มันทำให้ตาเราวิ้งขึ้นมาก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 นะ แล้วเราก็เขียนอายไลเนอร์เป็นหางขึ้นไป เสร็จแล้วสองข้าง แล้วก็มาลงปากเพิ่มนะคะ ก็ใช้แท่งเดิมนี่แหละค่ะ แต่เขียนให้เต็มปากนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นติ้นแบบเดิมแล้วนะคะ เพิ่มความแซ่บไปอีก 10 ระดับ แล้วก็ขนตาปลอม ลองคิดดูว่าถ้าเราไปทำงานแล้วตอนกลางคืนเราไปเที่ยวต่อนะคะ พกของไปเพิ่มแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะคะ ก็สามารถได้ลุคนี้ เพราะว่าแก้มเราก็ติดทนนาน cushion ก็ติดทนนานนะคะ ส่วนแก้มตรง shading นะคะ แอร์ใช้ที่เขียนคิ้วนะคะ สีที่เราใช้เฉดจมูกเนี่ยแหละค่ะ เฉดแก้ม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุค Day to Night นะคะ ยังไงอย่าลืมไปแต่งตามกันดูนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามต่างๆของแอลไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่ดูมาจนจบค่ะ บ๊ายบาย
I was wrong. Are we in the clear? And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, well, baby, you should go and love.